เดิกดื่นดื่นพี่น้องเอ้ยอย่าพาอย่าพา สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ้ยหมักเพชรข้าวปลูกคันได้พี่น้อง หมากงามงามมึงดูโพดโพหมักเพชรจนได้คืบหนึ่งโพ ป้า โพดโพล่างก็ ล่างเสนะมันหากะมันหากะเป็นว่า เสียงอันเพลงค่ะพ่อ <coughs> หมอผดเลยเด้อพี่น้องเด้อ บริแกล้งมาไม้แต้งหึงเลยพี่น้องเอ้ย ยังมีเสยบ่ให้บ่แพงบ่โทบ่เฮ้ย
ใช่แล้วใส่หัวฟังใส่
ทงหาพันจากทงอันนี้นะ
หาทง
หาทง แพงหายังทงสบาทหาทงน้อยๆอันแล้วเนาะ
น้อยน้อยน้อยเดียว
น้ำไม่น้อยเดียว น้อยเดียวอีลูอีลูไปยังจังไห้นะลูกอีลอยอยู่น้ำไผ่อีลอยอยู่น้ำไผ่อ่ะนะฮะ อยู่น้ำไผ่จังไห้นะลูก ฮะ ไห้เห็นยังอยู่ในอีพ่อนะ บ่จื้อหนาบ่เฮิงมาเถื่อหนึ่งทิศละเถื่อบ่ บักอายก็อาย ล้างหดขกเนาะเอ้ย บ่ได้เสาะ น้ำจากน้อยเลย
ฮะฮะฮะ
ทีเดียวจบไหมคะเผื่อกระดูกกระเดี่ยว สิใส่กระดูกงัวพี่น้องเอ้ย ตื่มน้ำอีกจักหน่อยพี่น้องน้ำจะขุ่นโพด ส่งพอลูกเอากระโลด กระดูกพี่น้องกระดูกก็ใส่ตัวต้มแล้วดอก ต้มจนเปื่อยแหละ กระดูกงัวใส่ทีละหลายมันจังแซ่บ นี่ต้มมือเว้นนี่ดอก เฮ้ยเอ้ยกรอบไม่ดีเนี่ย <laughs> อ๋ออ๋อ เอากระลูกสองพอลูกนะสิเห็ดกิน โอ้มีแต่กระดูกแล้วก็คักเลยเนาะแม่ อยู่ ใช่เกือบเบิดพูดได้ไหมเอ่ย โอ้สิได้บ่ได้หุงข้าวเนาะยังทันอยู่บ่เนาะ ยามมื้ออื่นยังหุงกินตอนเช้า นี่เนาะ แกงหน่อไม้ยามมื้อแลงมันก็คักแล้ว หอมเด้ หายากเลยพี่น้องเด้อหน่อไม้สดๆซ้ำสิแซ่บพี่น้องมักบวบก็มีได้พี่น้องเอ้ยป้ามักเพชรสะออนเด้สะออนมักเพชรเด้ ซีมันก่อนพี่น้องเอ้ยป้าถูกกลมกุ้ม ปรุงทีเดียวจบพี่น้องบ่ต้องเติมหยังเท่าที่เห็นเลย บวบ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  บวบลง จบในหม้อเดียวพี่น้อง เจ้าหน่อยมาปรุงเจ้าหน่อยมาปรุงเด้อพี่น้องเด้อยังผักขะแยงอีก
เอาลงรถพัฒนาก็ได้จะหึงแหน่กินยังจ้ะ
ลงแล้วบ่แม่ เด้อหึงแล้วบ่ ผักขะแยงสด จำ โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย ไผบ่ได้กินนี่เสียใจตลอดเลยพี่น้องเอ้ย พบกันในตอนกินต่อเด้อค่ะเด้อ อร่อยมากอร่อยมาก หน่อไม้กับกระดูกผ่าครึ่งพี่น้องเอ้ยจบจบจบ พบกันตอนกินต่ออีดีพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ทางบวบสุกอีกก่อนจักหน่อยยังบ่ทันสุกคัก
ทุกไปว่าหัวกับโอ้ยโป้งไปกึกเป็นนั่นเปิดนี่มันจะไปกินบ่
พอซะพอ กินคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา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 แกงหน่อไม้หล่นจน
เอาเดี๋ยวพี่น้องสบายดีพี่น้อง
ไปเรีย
แกงมันยังมาแรง
มันกินเอาใหม่แล้วอ่ะ
บึง
บริกินเติมกันพี่น้องเลย
สีกไปอีกเนี่ย อีเบเป็นวัดกินน้ำบ่ได้เขายังบ่ไดีอิด กินไปพร้อมเบิ่งหนังไปนำตะเคียวเอ้ย <coughs> พักกับบ่มีจักเสียนพี่เอ้ยปุบปับ อย่ามันบ่ได้ก็เลยบ่หาออกมาสั่งกันเลยค่ะ หามาผัดหน่อไม้บ่ได้นี่ ไม้บ่ได้ผัดซีเวนอีกนี่มีผักหนอกผักหนอกก็เน่าเลยเด้ ของล่างแล้วเอาเข้าตู้แล้วมันเน่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อแซ่บอยู่บ่เฮ้ย สุดยอด
คือบอนหอมผักขะแยงประมาณนั้น
ยังบ่ได้อันนั้นซ้ำเขาก็ยังบ่ดีมื้ออื่นพู้นแหละ เอาไปหมด ผมขอบ่อยากนอน อยากนอนน่ะขอยบ่นอนมันนอนยาก ลบเลยหนึ่ง เคยจะบอกเฮ็ดน่ะ รู้สึกอยู่บ่ได้มาเป็ดก่อน การเปิดสวนกับบ่มีรู้สึก มันมาไล่บ่นี่
มาแล้ว
พักกับคลิปอันนี้พักอันนั้นผักบุ้งจะแสดงงามๆบ่ได้เก็บ เอาจะพักสลัด
อืม
ไม่ใช่
ส่วนจะแสดงอ้าวมาอีโพแหละ เสียงนางจะเลยกระสิบประจัก
แล้วพริกนะ
ฟักมึง ไม่จะเหมาไว้นะ
เอาเอา
เตียงน้องเด้อ
เอาเอา
จักอ่านน้องอยู่เตียงอาจักอ่านอยู่เตียงน้องเด้อบัดนี้เด้อ มึงเอ้ย หาตอนมาพริกให้อีพ่อก่อน คือว่าหากระใส่คือว่าหมักเพชรมันอ่อนน้ำมันจะเปื่อยขึ้นนี่พ่อ เฮาว่าเฮาใส่ซ่าได้ไหมเอ้ย เห็นบ่นี่ มันหมักเพชรสีขาวแบบไม่ตลาดนะนี่พ่อ
อ่า
หาตอนหมักเพชรก่อน อยากตอนหมักบวบเอาตอนหมักบวบก่อน
เอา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 
เอาตอนนั้นแน่
เอา
ไปลอยครับไปพวกนี้นะฮะ
เอา
โอ้ยมันดึงโลดมันดึงอีพ่อน้ำจากอยู่
จะอ้ายกวงมากตับเสือผากแล้ว
ใส่ลูก ใส่รีโมทนะอ่ะอ่ะนี่อ่ะ อ่ะ เอาแล้วพอนี่ เบิ่งเขาก็อยากซีมึงมันเป็นอะไร จากคือบ่เพชร ซื่อๆอยู่พี่น้องไว้มาเพชรก่อน หามาเบิดจวนกับบ่เพชร เอา นี่ป้าตัว คือว่าได้หมากเติบอยู่ <laughs> บีบเดินไปปลดมาดู บีบปุ๊บกินตับ บ่พอปลดบ่พอปลดไปรถ
มันกินอยู่เนาะ
ได้เลยพอป้าจนเปื่อย
ออนเดอร์โอ๊ย ออนเดอร์อายมันขึ้นน่ะ
อืม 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 แห้งไปใส่เนาะ
เพิ่มขึ้นแล้วถูกไหม
จังละ ไปหาในบ่อนบ่เห็น เขาหุงกำพี่น้องเอาบ่พอ เอาบ่ กินข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวอดขาข้าวเจ้าบ่ได้ หอมหอม ได้แล้วพอ เห็นแต่งอนโอ้ยตีงอนเด้เนาะ วอยเอ้ย วอย อยู่บอลโตเกียวนี่ แซ่บดีพี่น้องเอ้ยกินจนบ่จักยา
ตายบ่เอาผมตายนะ
นั่นพอเห็นกินเบิดบ่ได้เผ็ดบ่พอ
อะไรอ่ะ
อย่าหายได้อย่าหายได้กินนั่นได้อิ่มนี่ พอตีเจ้าได้
ใช่ใช่ปะ
โอ้
อืม
ลากินต่อเด้อพี่น้องเด้อจะได้กะ แซ่บแห้งๆพี่น้องเอ้ยทั้งหูทั้งตามันฮอดบ่มันเผ็ดนะ หีบมันฮอด แซ่บแห้ง สิลากินต่อพี่น้อง ยังแซ่บ
ลาแล้วพี่น้องคลิปนี้จบเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้
ยังแซ่บแห้งอีหลี หน้ายังมักแซ่บๆอยู่สิกินต่อเด้อเพียงเด้อ ยังได้กะ
กินแล้วหัว